เหมือนกองทัพพีคเป็นพิธีกร
อ่าทุกคนครับวันนี้อยากจะมาถามทุกคนนะครับละครคุณเล่นเลี้ยงเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหเป็นพิธีกรเหรอ
ใช่
รับบท เอ็ม ซี อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อุ๊ย
อ๋อเสียงเก้าอี้พี่เหรอ
เสียงเก้าอี้โทษครับโทษครับ
พี่เอาเยอะนะจะจะตกมันไม่ได้นะคะอย่าตกเก้าอี้นะ
จะไลฟ์แล้วจะอะไรเนี่ย
ไม่เอานะครับไม่ได้
เอายังไงเริ่มยัง
ครับผม
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ
ะ
ะ
อ่ะเป็นไงกับ teaser ต้นปีเลยกับ teaser รุนแรงมากเอาใครก่อนอ่ะ
นี่เลยตรงนี้เลยคนที่แรงที่สุด
เออ
Teaser ก็คือแบบว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยบทบาทของดาวเองอะไรเงี้ยก็แบบค่อนข้างแบบว่าฟาดสุดฤทธิ์แล้วก็โดยเฉพาะฟาดกับพี่แอนก็คือแบบว่าทุกคนแบบตกใจว่าแบบอุ๊ย character เรื่องนี้น่าจะมาแรงค่ะก็
โอ้โหก็ก็แรงสมชื่อเลยค่ะเพราะว่าบทแรงมากคือทั้งตบทั้งทำลายของทั้งอะไรคือต้องบอกว่าบทของดาวนี้เป็นอะไรที่มีครบทุกทุกมุมเลยนะในในความรู้สึกของแอนที่มองอะค่ะรู้สึกว่ามันแบบอื้อหือได้เล่นได้แสดงฝีมือแบบคุ้มค่ามากๆเลยสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
ได้เล่นเยอะได้เล่นเยอะ ใช่ค่ะใช่
อันนี้ก็พลอยแสงนะคะเรียกเป็นพลอยแสง <laughs> ก็แบบฟาดกับลูกเลี้ยงทั้งสองคนอย่างรุนแรงเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะนี่เป็นลูกสาวสุดที่รักนี่วิลูกสาวเราแต่งตัวเซ็กซี่อะ
แต่งมาให้ดูว่าเราเป็นคนไม่ยอมคนเหมือนกัน
นี
ไม่คือเป็นชุด่ที่หวานนะแต่ว่าฉันไม่ยอมนะ
คนไม่ยอมนะคะ
นี่เห็นไหมคะนี่
ซึ่งใน character ตัวเมี่ยงอ่ะคือเขาจะเป็นคู่ฟัดคู่เหวี่ยงกับดาวเลยคือถ้าดาวเขาจะแหกกฎเขาก็จะแบบเธอดึงเธอเข้ามาในกรอบอย่างเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนแบบต่อสู้เพื่อความถูกต้องเพื่อแม่จริงๆก็คือเพื่อตัวดาวเองด้วย
อืม
ครับ
ค่ะ
ส่วนผลิตเป็นพิธีกรครับวันนี้
<laughs>
ครับ ครับเราเล่นครับคือผลิตเป็นคนที่อ่าเป็นเหมือนแสงสว่างของเรื่องนี้เลยเพราะว่าเขาจะมีการฟาดฟันกันทั้งสามคนเนาะส่วนเราก็จะเป็นเหมือน feel แบบพี่ชายข้างบ้านที่คอยอ่าดูแลน้องสาวแล้วก็อ่าคอยช่วยเหลือน้าพลอยด้วยเหมือนกันครับ
แหมข้างบ้านมีพี่ชายหล่องี้ไหม
มีป่ะเพิ่งมีเนี่ยแหละค่ะ
แหม
เพิ่งมีในละครเลย
รับมุกรับมุกแม่หน่อยสิ
อยากมีเหมือนกันค่ะอยากมีพี่ชายข้างบ้านวัยเด็กที่แบบ
เออ นี
ใจดีและหล่อข่นาดนี้เหมือนกัน
นี่
นอกจากพี่แอนจะได้มีลูกลูก
ค่ะ
แบบมีคู่ปรับอีกหนึ่งที่เป็นอีกที่แฟนๆต้องติดตาม
อืม
คู่คู่ปรับแอนตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลหรือยังก็ไม่รู้
ว่าค้างหนึ่งคืนค้างหนึ่งคืน
ค้างค้างหนึ่งคืนนะค้างหนึ่งคืนโอเคก็มีหลายคนค่ะมีทั้งเอ่อเอ่อพี่แอนวัสนาแล้วก็มีน้องเข็มด้วยนะคะเรื่องนี้ก็คือโอ้โหบทแรงสุดๆเอาสองคนนี้มาเจอกันเมื่อไหร่นะคะรวมถึงแอนด้วยอีกคนนึงเป็นสามคนนี้โอ้โห
เออ
<laughs> เหนื่อยวันนั้นเหนื่อยกลับบ้านมีแบบ <laughs> มีเพ้อถึงบทเลยอ่ะ ทุกคนคือเรียกว่า
อืม
ฟาดกันแสดงฝีมือกันแบบเต็มที่มากๆทุ่มสุดตัวค่ะ
อืมเพราะว่าถ้าถามใครเรียบร้อยก็ไม่น่านะเพราะว่า teaser ดูไม่มีใคร
ไม่มี
นี่เรียบร้อยสุดแล้วค่ะ
ไม่มี
อ๋อนี่นี่
ผู้ชายคนนี้
อ๋อเรียบร้อยสุด
นี่ค่ะ
นี่เรียบร้อยสุดนี่เรียบร้อยสุด
เรียบร้อยสุดเป็น
แต่ก็มีมุมมุมโหดที่แบบว่ามันจุดจุดที่มันแบบว่าหยุดไม่อยู่แล้วเหมือนกันครับ
อ่า
อ
เออ
อ่
ืม
ไม่งั้นถามพี่กันเลย
า
ครับ
การทำงานกับแก๊งผู้หญิงเยอะๆเงี้ยเราเป็นยังไงบ้างในกอง
ถือว่าเป็นประสบการณ์ในชีวิตพีคแล้วกันครับ
อ๋อที่พีค
ที่ที่โดนแกล้งกันเยอะพอสมควรครับผม
ทำไมอ่ะ
แกล้งใครแกล้ง
ก็ผู้ชายมีน้อยค่ะผู้หญิงเราก็เลยรุมรุมแกล้ง
คนนี้รุม
แม่นำเสนอลูกตามเองอย่า
แม่
เออ
แม่นำเสนอเฉย
ครับตามนั้นเลยฮะ
เป็น เป็นไงบ้างการใช้ชีวิตกับ ผู้หญิงเยอะขนาดนี้เพราะก่อนหน้านี้เราก็แก๊งผู้ชาย
ใช่ครับที่คิดอย่างเดียว พีคขออยู่แบบสงบสงบหน่อยเถอะ
ๆว้ายใช่
ทำไมอ่ะมันดูวุ่นวายเหมือนในละครเหรอหรือว่าไง
อะไรนี่
ในละครเราเล่นเลยครับเราเล่นคือคือทุกคน energy เยอะมากแล้วพี่เป็นคนที่ energy แบบไม่ได้สูงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็พอมาพี่เป็นคนเส้นตื้นครับ
เออ
อ่า
แล้วคือตอนนั้นพี่เจอพี่แอนประมาณเจ็ดวันติด แล้ว
อืม
เจอกันจนเราเจอหน้ากันเราถามว่านี่เราเจอกันอีกแล้วเหรอลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เราเหมือนแบบพอได้เจอกันมันจะมีการที่มองหน้ากันแล้วมันจะขำครับผม
อืม
ครับแล้ว
อันนี้คือ
ครับ
อันนี้เรามาเจอพี่แอนครั้งแรกเลย
เอ่อใช่ครับแต่ว่าเจอกันสองเรื่องติดเลยครับผม
อ๋อ
ตอนตอนนั้นค่ะตอนนี้จบนี่ on air ไปแล้วเรื่องหนึ่งดุจอัปสรอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ออน ใช่เราสอนแล้ว
อ่า
ตอนนั้นเป็นช่วงที่ถ่ายดุจอัปสรช่วงท้ายเรื่องแล้วก็มา
อ๋อ
อืม
เริ่มแม่
อ๋อ
แม่เลี้ยง
แม่
เลี้ยงในต้น
ด้วยใช่
เลี้ยงก็
เรื่อง
อืม
เจ็ดวันเจอกันทุกวันเลยค่ะ
อืมเป็นยังไงภาพมันเปลี่ยนไปไหมหรือว่ายังไง
โอ้เป็นการ transition แบบตัวละครที่แบบ smooth มากครับ
เออ
คือเรื่องเรื่องเรื่องก่อนเนาะดูดับสอนคือเป็นคุณแม่ที่แบบใจร้ายพอสมควรแต่เขามีเหตุผลของเขาอ่า
เราอย่าหยุดหายใจสิเขาก็พูดทีเดียวต่อต่อ
คือพี่พีก็ใจร้าย พีใจร้ายเหมือนกันพีบอกแอนว่าไงรู้ไหมพีบอกว่าโหพี่แอนผมเจอหน้าพี่แอนมากกว่าแม่ผมใช่ไหม
อ๋ออันนี้พี่พูดอย่างนี้
จริงเหรอ
ใช่
ใช่เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอคุณแม่ครับตรงนั้น
แอนบอกฮะสรุปแล้วมันดีหรือไม่ดีลูกเหรอ
เออเออ
ครับผม
ก่อนหน้าที่จะมาเจอพี่แอนที่จะมารู้จักพี่แอนร่วมงานกับเขาอะเราเคยเห็นไหมว่าเขาเป็นแอนสิเรียมยังไง
ครับ
เขามีรูปถ่ายกันด้วย
ภาพ ทำไมรูปถ่ายกันยังไงอุ้ม
หนูเห็นเขารูปถ่ายกันตอนเด็กๆที่
เออใช่
ใช
เป็นแบบพีค่พีคเป็นวัยแบบ
ใช่ ไว้
เล็กๆเนี่ยอุ้ม
ประถมอะไปประถมอะแล้วก็แบบ
พี่แอนอุ้มเหรอ
อ๋อพี่อยู่อนุบาลสามครับตอนนั้น
ใช่ลูกเด็ก
ยิ่งกว่าประถมด้วยซ้
จำเหตุการณ์นั้นได้ไหมพี่พี่แอนจำได้ไหมหรือว่าพีคมาเล่ามาว่ารูปที่ไม่ทำไมต้องอุ้มกันถ่ายรูป
พี่ก็คือพี่ก็จำพอจำได้ใช่
รู้จักกับพ่อเขาค่ะ
พ่อพี่เองครับ
พ่อพี่
ไม่มีอะไรมากนะคะรู้จักกับคุณพ่อเขาเฉย
เออ
ครับเราเราคือมีมีมี digital footprint ไม่ใช่ดิจิตอลเป็นแบบ
ๆอืม
physical footprint เลยอะไรเงี้ย
เออสามคูณสี่เหรอที่เป็นอย่างนี้มาเป็นเป็นใบรูปๆเหรอ
ใช่ใช่ครับ
เออ
อย่างนั้นเลยแล้วก็เป็นพีตอนแบบอ่าคือตอนนั้นเราไปถ่ายรายการครับ
อืม จ้า
แล้วพีคเป็นยังเด็กอยู่อะไรอย่างนี้
ค่ะ
อ่า
แล้วก็เลยเอารูปมาให้พี่แอนดูก็เลย
ค่ะ
recreate รูปนั้นกันอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้แม่เป็นเกียรติมากที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับลูก
ครับพี่แอน
นะครับเราเราเข้าสู่เรื่องของแม่เลี้ยงต่อไป
เออ
พี่ว่าไปต่อกันเลยดีกว่าครับ
เลยใช่
อ่ะแล้วพอมาร่วมงานกันแล้ว
ได้ข่าวว่าร้องเพลงด้วย
โอ้โห
พอพีคมาร่วมงานกับพี่แอนแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ สนุกครับสนุกครับ
คือเขาต้องการให้ตอบว่าผมผิดหวังมากเลย
พี่แอนอย่าชี้นำพี่แอนชี้นำ
ถามเขาชี้นำมา
คำถามปลายเปิดมาก
ปูมันต้องปรู
เอ
อ๋อปูใช
เออ
อ่
ครับสนุกครับสนุกครับคือเป็นคนที่พี่แอนเป็นคนที่แบบว่าเอ่อในอยู่ในกองอ่ะคืองานเราเครียดพอสมควรแล้วใช่ไหมฮะพอมาอยู่ในกองปุ๊บ
อืม ใช่
เครียดกว่าเดิม
คือ
เครียดเครียดเครียดหน้ากล้องหรือหลังกล้อง
เครียดกว่า
โอ้
เอาต้องให้พีคตอบแล้วค่ะ
โอ้โห
เออ
no comment แล้วกัน
เฮ้ย
พีคต้องพูดมามีความในใจเราคนเดียวเราต้อง
เออ ข้ามข้ามเลยค่ะคำถามนี้ข้ามไปเลยนะคะ
เออ
ขอคำถามต่อไปเลยค่ะ
เอาเป็นว่าพอยอยู่ที่ว่าสนุกครับผม
เออ
อ่า
ครับ
แต่ดูเหมือนเรื่องนี้พี่แอนแบบว่าเอ็นดูน้องๆในกองแบบเป็นตัวสร้างสีสันให้กับน้องๆใช่ไหม
ค่ะ อุ้ยจริงๆน้องๆเขาก็เอ็นดูเพราะว่ามีป้าอยู่คนเดียวในเรื่อง <laughs> คือคือสนุกเพราะว่าจริงๆเอาเป็นว่ามันเป็นมันเป็นบทละครที่มันเป็นครอบครัวเราใช้คำนี้ดีกว่าเพราะแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีมีเรื่องของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่า ลีน่าเนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นคนที่มีวินัยสูงมากแล้วก็บทลีน่าค่อนข้างที่จะยากอะค่ะเวลาแต่ละพวกเราแต่ละคนที่จะเวลาต้องร่วมงานกับลีน่าเนี่ยเราก็แบบพยายามที่จะ
ไม่รบกวนสมาธิ
<laughs> ท่องบทของตัวเองให้ได้
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ลืมบทตัวเองเหรอพี่แอน
ไม่รบกวนสมาธิลีน่า
อ่ะไม่งั้นความเป๊ะของลีน่าคือแค่ไหน
ไม่รู้
ไม่คือแก๊งเนี้ยเขาจะ
โหสามหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะเวลาเข้าทีอะ
โอ้ยาวมากค่ะยาวมาก
จริงเหรอ
ยาวมาก
ยาวมาก
แล้วเหมือน
คือน้องแบบ
มันเหมือนตีปิงปองเนาะพี่แอนเวลาเข้าซีนกับเข้าซีนกับพี่แอนโดยเฉพาะเลยค่ะคือเหมือนตีปิงปองกันสามหน้า
อือหือ
อ่า
ไปต่อไปต่อคือมันหยุดไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นซีนอารมณ์ที่แบบด่ากันไปด่ากันมาอะไรเงี้ยก็
อ่า
อืม
เลยแบบ
อ่า
อืม
หนัก
ไม่แล้วบางทีเขา fight หลายคนทั้งตัวคือ
ใช่
fight กับพี่แอนในฉากแล้วในฉากเดียวกันก็ต้อง fight กับตัว
ใช่
ใช่เดิน
ตัวเมี่ยงด้วยอะไรอย่างเงี้ยตัวพี่ผลิตอีก
ค่ะ
ใช่
ใช่
คือเขาก็เลยต้องแบบ
ศัตรูรอบด้าน
ดูรอบด้าน
สมาธิ
เมียงเขาก็จะเป็นแบบว่านักสืบน้อยไงเป็นโคนันน้อย
อืม
คนนั้นน้อย
อย่างเงี้ย
คนนั้น ฉันสืบฉันอะ
จะ
เออ
สืบไปสืบมาบทตัวเองอะพูดไม่รู้เรื่อง
อ๋อลืมบท ลืมบทตัวเอง
บทมันยาก
คือเนื้อหามันเยอะแล้วคือมันมันจะมีแบบความจริงนู่นนี่นั่นที่มันคำพูดแบบผิดเพี้ยนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่คือแบบมันมันต้องตรงเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าเหมือนเขาคล้ายๆเหมือนเป็นแบบ
มันต้องเป๊ะเลย
ผู้พิทักษ์เอ่อความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
ความยุติธรรม
อ่า
เนาะเออ
ซึ่งรู้ทุกคนของเรื่องทุกคนแต่เรื่องของตัวเองลืม
ใช่ ไม่หรอกมันพูดยากมันพูดยากแต่ว่า มัน <laughs> เป็นเรื่องปกติที่บทคนอื่นชอบจะจำได้แต่จำบทตัวเองไม่ได้
อ๋อเป็นเออรุ่นพี่สอนรุ่นน้องเออไม่เป็นไรเราจำบทไม่ได้จำบทคนอื่นไว้
โอ้
อย่างลีน่าที่ต้องมารู้ว่าต้องมาด่าพี่แอนสามหน้ากระดาษแต่มันมีความพร้อมแค่ไหนเพราะด้วยความที่ถ้าส่งไปเขาต้อง โยนกลับมาอย่างเต็มที่อ่ะ
คือหนูรู้สึกว่าก่อนเริ่มแรกเราต้องทำการบ้านให้แบบดีมากๆก่อนที่เราจะถ่ายทำในวันนั้นคือก่อนถ่ายเนี่ยหนูก็จะแบบ ท่องละท่องให้จำขึ้นใจเลยค่ะแล้วในบทหนูก็จะมีโพสต์อิทแปะเต็มไปหมดเลยว่าแบบ
ใช่
ก็เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เป็นยังไงเพราะว่าด่ากันทุกทุกตอนเลยค่ะ
คือเขาทำการบ้านมาดีมากเลยอะค่ะอืม
อืม อื
ไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่ทำนะคะคนคนอื่นก็ทำ <laughs> แม้เดี๋ยวจะเข้าตัว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คือคืออันที่อันอธิบายต่อของบทของเมี่ยงคือมันมันเป็นบทที่เราต้องแบบเหมือนรักษาความถูกต้องอ่ะดังนั้นมันไม่ได้ใช้แบบเอ่อ
อารมณ์
อารมณ์แบบแรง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 ที่แบบใส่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 ไปอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นมันจะก็จะมีความยากอีกอีกอีกด้านหนึ่งอีกมุมหนึ่งเหมือนกันเงี้ยค่ะหรือแบบบทอันเข้ากับพีคอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> อันก็หลายเทคมากเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
มันไม่รู้มันเจอหน้ากันแล้วก็ขำ
อ่ะ
<laughs> ตอนนั้นน่ะเออ
ครับผมครับ
ซึ่งแบบงานก็แบบเร่งเร่งเร่งอะไรเงี้ยคือขำเพราะว่าบทแต่ละคนยาวเลยค่ะ
แล้วแล้ว แล้วบางทีของพี่แอนยาวมากครับผลิตพูดคำเดียวครับ
เออใช่
แล้วแอนก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องขับผมตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบจะชะงักอย่างเงี้ย
ใช่ครับแล้วของพี่เองเหมือนกันคือส่วนมากจะมีแบบทุกคนบทยาวกันมากแล้วของพี่ตอนที่เขานี่ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือตัวละครผลิตจะเป็นคนไม่ค่อยพูดเยอะแต่จะแซมเข้ามาแล้วคราวเนี้ยไอเราก็ตั้งใจฟัง
เออ
นึกในใจเข้าตอนไหนวะ
เมื่อไหร่จะถึงคิวเหรอ
เข้าตอนไหนเนี่ยแล้วสักพักพอพูดไป
อยู่ตรงไหน
ก็เอาเอายังพูดไม่
อ่ะแล้วพอเราแบบเคยอย่างเงี้ยไปมันมีคัดมาหรือว่าเริ่มใหม่
คลาสสิคะ
คัดสิครับคัดไม่เหลือเลยครับ
แม่ใครก็จะปล่อย
แล้วเราก็เริ่มใหม่
ใช่ใช่ใช่
ของเขาสามหน้าแต่เราแค่ครับคำเดียว
ใช่ค่ะเขาเนี่ยแหละที่ทำให้เราเทค
คือมันมันยากมากครับ
และสองคนไม่แล้วพอเออแล้วพอพอเทคแล้วมองกันยังไงอ่ะพี่บอกเริ่มใหม่
ไม่ใช่
แล้วก็อีกละ
อีกแล้ว
เออ
อันนี้ไม่น่าใช่แล้ว
ไม่หรอกค่ะมันก็มีแบบ
ใช่มีบ้างครับ
<laughs> ปรุงแต่งไปแต่ก็สนุกค่ะโดยรวมบรรยากาศคือก็สนุก
ครับผม
อืมอ่ะแล้วกับพี่เข็มมา
โอ้ยอันนี้คือคือพี่แอนเลยครับพี่แอนคือเขาเป็น
ไม่แอนเลย
อืม
คู่คู่หลีกันในในเรื่องด้วยครับ
อืม
คือต้องต้องทำให้รู้สึกว่าแบบ ไม่ชอบกันมากๆอะค่ะ
อืม
คือด้วยด้วยด้วยความที่ว่าเอ่อบทของเข็มเขาก็คือตามที่จะมาเครียดแค้นเราอะไรเงี้ยใช่ไหมคะมาเหมือนแบบว่า แย่งสามีเขาไปอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมาถึงก็คือแบบพร้อมฟาดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดยที่แบบเขาที่เราเล่าเรื่องเป็นการ spoil ปะไม่ใช่ไหม
ไม่ไม่
เป็นแค่ character ตัวละคร
เป็น character ตัวเรา character
เออสบายใจทุกความสุขพี่ปิ่นไม่อยู่
character character เขาใช่ไหม
เออเออ
เออเขาโอ้อันนั้นก็แรงเหมือนกันเพราะว่ามีหลักๆหลาย หลายฉากที่แบบไฟลุก <laughs> แล้วก็แบบมีแบบตบ
ใช่
ตบจริงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีมีมีการแบบว่า
หมายถึงพี่แอนกับพี่เข็มมันนะ
คือ แอนแอนแอนไม่โดนค่ะพอดีแอนหลบทัน
อุ๊ยอันเนี้ย spoil ค่ะแม่
เอาเหรอ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
บอกเลย
เบื้องหลังเบื้องหลังแต่ก็ก็ก็มีเพราะว่ามันก็จะมีการแบบตามจองล้างจองผลาญกันแบบหลายฉากเลยหลาย
behind the scene อืม
อี พี เลยอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่าเป็นมวยถูกคู่ไหมครับ
โอ้โห ถูกคู่ไหมเหรอคะก็ถูกคู่นะคะเพราะว่า
อ่านี่ผู้ชมทางบ้านครับเป็นไงบ้างระหว่างคู่นี้เรานั่งดูแล้วเราแค่ครับมันเรารู้สึกไง
แม่สู้เขาไม่ได้
จริงเหรอ
จริงพลังพี่เข็มแบบ
พลังเยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมากค่ะ
เออ
คือแบบมาแบบพร้อมระเบิดตุ้ม <laughs> จริงๆ
ใช่
ก็คือเข้ากองมาแล้วก็แวดเลยแบบ
ใช่ใช่จริง
ใช่ เหรอ
ไม่หมายถึง
ไม่ได้เลย ไปอยู่ในซีน งงหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
หมายถึง
ลูกสาวดิฉันภาษาไทยยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
นี่ขนาดไม่แข็งแรงยังสาม
หมายถึงในบทในบท
อุ้ยตอนแรกๆไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ
หน้ากระดาษเลยนะ
หมายถึงในบทในบท
โอ
อ๋อ
ใช้่
เป็นไงพี่เข็มเขาแรงขนาดไหนหมายถึงว่าพอเห็นแล้วบอกว่า
น่าอ่าน น่าอ่านภาษาไทยได้ไหม
ได้ได้
ได้ใช่ไหม
เออแสกทรงพลังมากพอเข้ามาปุ๊บแล้วแป๊บแป๊บแป๊บ
แต่
ทรงพลังมากแม้ในใน teaser ก็มีพี่เข็มแบบอ้าวแล้วพี่เข็มก็บ่นตัวเองว่าพี่พูดไม่รู้เรื่อง <laughs> แต่ว่าพลังเยอะมากค่ะหนูเข้ากับพี่เข็มน่าจะแบบซีนสองซีนอะไรเงี้ยโอ้โห รับรู้ถึงพลังมหาศาลที่อยู่ข้างใน
อืมอ่ะถัดมาที่อุ้มเราเป็นโคนันเป็นไงผู้กุมความลับ
โหคือตามไปทุกที่ค่ะเรื่องนี้คือฉากเยอะมาก
อ๋อ
ตามเขาไปหมดเลยสองคนเนี้ยเขาตามไปหมดเลยเพราะว่า
ตามไปทุกที่
อ่ะ
เหมือนแบบเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมในบ้านเธอผิดไม่ได้เธอจะต้องเป็นลูกที่ดีของแม่แล้วเหมือนแบบไอเราก็ห่วงเขาอะไรเงี้ยเหมือนโตมาด้วยกันตอนแรกก็กะโตมาให้แบบเป็นเพื่อนรัก
อ่า
ใช
กัน
่
อืม
เกลียดกันซะงั้น
เกลียดกันสิ
ก็คือแบบเราเห็นเขาแบบทำไม่ถูกอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะช่วยเหลือ
อืม
เตือนอะไรอย่างนี้
ใช่แต่ไอการช่วยเหลือของเขาอ่ะเขาไม่ชอบ
อืม
การการช่วยช่วยเหลือของเราเขาไม่
อืม
ช่วยเหลือ
ชอบเนาะเออใช่เดี๋ยวแม่แปลให้ทีการช่วยเหลือของเราเนี่ยเขาไม่ชอบเออ
ใช่
เออ
เออ
ใช่ค่ะ
อันนี้พี่แอนมีสติสุดนะ
หนู
เนาะ
หรอคะ
จริงๆ ปกติพี่แอนจะลืมเลยนี่พี่แอนจำได้หมดเลยเห็นไหม
โอ้ย
เออปกติจะแบบอะไรนะเมื่อกี้พี่พูดอะไรไปนี่จำได้หมดเลยอุ้ม
เอ
เออ
เออ้ใช่
ย
เออ
วันวันนี้ที่หนูอองเอง
เออ
ไม่อ๋อมันเรามันต้องมีกันบ้างสามร้อยหกสิบวัน
เออ
หกสิบห้า
จะให้ perfect
ห้า
ว้า
เออ
เออแต่ว่า
เออ
character นี้เป็น character ที่เหมือนแบบเป็นเป็น character ใหม่ของอุ้มเหมือนกันที่แบบลุกขึ้นมาแบบสู้แบบสู้จริงๆอ่ะเป็นคนที่แข็งแรงมากๆเหมือนแบบข้างในเขาเขาแข็งแรงอ่ะที่แบบจะต่อสู้ทำทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมพอใจกับ teaser แค่ไหนเพราะหลายคนรู้สึกว่ามันน่าดูมาก
จริงเหรอ <laughs> โอ้เสียงเขาอะ
เป็นไงบ้างมันเป็น teaser ตัวแรกมันเป็นไง trailer ตัวแรกมัน มันมีอะไรยังไงบ้างความรุนแรงมันเป็นถึงว่าความปะทะกันน่ะ
แอนชอบนะคะแอนชอบในความรู้สึกว่าคือมันเหมือนในโลกยุคปัจจุบันที่ในแต่ละคนเนี่ยคือเหมือนแบบฟาดมาฉันก็ฟาดกลับแล้วก็ทุกคนก็พยายามที่จะแบบต่อสู้เพื่อที่จะมีชีวิต ของตัวเองในในแต่ละมุมเพราะทุกคนก็มักจะคิดว่าตัวเองถูกต้องอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวในครอบครัวซึ่งมันมันประสบพบเจอได้ในทุกครอบครัวที่เกิดขึ้นอย่างพลอยแสงเองเงี้ยมีลูกสองสองคนคนหนึ่งก็คือลูกติดสามีอีกคนหนึ่งก็คือลูกที่เรานำมาดูแลอุปการะอะไรเงี้ยใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยพอมันเกิดปัญหาขึ้นในครอบครัวซึ่งบางทีเนี่ยการที่เรารัก คือพ่อแม่ทุกคนทุกคนก็จะพูดว่ารักลูกเท่ากันอะไรเงี้ยแต่มันในความรักมันมีทั้งความรักแบบสนิทกันอย่างเงี้ยเราเราสนิทแต่ว่าบางทีความรักแบบสงสารหรือว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะเขาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราก็พยายามที่จะช่วยเหลือแต่เขาเขามองไม่เห็นในสิ่งที่ที่เราพยายามที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยที่จะดึงเขามาอย่างเงี้ยมันอันว่ามันมันมี เรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าน่าค้นหาในละครเรื่องแม่เลี้ยงซึ่งชื่อเรื่องมันก็อาจจะดูธรรมดาคุ้นเคยซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นเรื่องของแม่เลี้ยงคนเดียวแต่จริงๆไม่ใช่คือมันมีในทุกตัวละครเป็นเรื่องของของตัวละครในแต่ละ อี พี ซึ่งน่าติดตามมากๆในความรู้สึกของแอน
รู้สึกไงบ้างคนพอพูดถึงอย่างเมื่อกี้พี่แอนบอกแม่เลี้ยงคนก็เดาพล็อตได้แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบ
เออ
สไตล์ละครไทย
แม่เลี้ยงลูกเลี้ยงไม่ถูกกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะเรื่องนี้คือแบบเรางงมากที่แบบเออพอเราอ่านบทแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหมันอ่ะมันมันเป็นเรื่องที่มันเป็นเซนซิทีฟในในชีวิตครอบครัวของแต่ละคนที่มันจะประสบพบเจอได้อะค่ะมัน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 ตรงนี้อะเนาะ
น้ำเน่ากันเออแบบ แสดงว่าไม่มีใครเป็นเหยื่อเลยใช่ไหมในเรื่องทุกคนพร้อมจะสู้หมด
ใช่
คนสู้หมดเลยค่ะ
ทุกคนสู้หมดแต่ว่าสู้ใน way ของตัวเอง
อืม
ทุกคนจะมี way ในการสู้ไม่เหมือนกันหนูว่านั่นน่ะคือเสน่ห์ของละครเรื่องนี้มันไม่มีใครที่แบบยอมแพ้เลยถึงแม้ถึงแม้ตัวเมี่ยงพี่อุ้มอย่างเงี้ยอาจจะมีความแบบดูเป็นคน soft ๆแต่ลึกๆอย่างที่พี่อุ้มบอกเขาก็จะ fight กลับตลอดแต่วิธีการ
อืม
fight ก็จะแตกต่างไปกับดารินการเท่านั้นเองค่ะ
อืม
อ่ะแล้วอย่างของตัวละครพีคล่ะเราสู้ยังไง
อ้าวพีคอยู่ด้วยเหรอ
สวัสดีครับ
จ้า
เดี๋ยวครับนะครับ ตัวละครเรายังไงเรา
ครับ
มีการไฟยังไงบ้างกลับไปกับแก๊งเนี้ย
เออเขาก็ถูกสาวหลงรักไงใครๆก็รักเขา
เอาแล้วเอา
แม่ให้โอกาสพีคพูดก่อน
อ๋อ แม่แม่ผิดไปแล้วลูกแม่ขอโทษ เห็นไหมคะอยู่ในกองเราก็จะเตือนกันแบบนี้ค่ะถึงแม้ว่าเราจะแก่แล้วแต่เราก็รับฟัง
ครับผม
พี่ค่ะ
ครับ
ฟังค่ะพี่พูดแล้วค่ะ
พีคเป็นไงบ้างเรา เป็นไข่แดงในกองเลย
เออ
เออ
ครับ
เห็นไหม
ความไฟของเราเป็นไงบ้างตัวละครเรา
คำถามอะไรนะฮะความไฟใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ
อืม
จะบอกว่าคือเป็นคนสร้างเรื่องคือดาว คนที่คอยไขปริศนาพดุงความยุติธรรมคือเมี่ยง
อืม
เราก็เลยเดือดร้อนเราไปด้วย
อืม
เราก็คือเขาตามไปที่ไหนเราก็ต้องไปตามไปด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ
เพราะอย่างน้อยคือทั้งสองคนเราเติบโตมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีแฟนๆถามว่าละครดราม่าจริงไหมคะ
ไม่มีใครร้องไห้กันเลย
ทำไมดราม่าต้องร้องให้ก็เป็นเรื่องชีวิตไงคะเป็น
เออ
เออ
หมายถึงตอนนี้หรือเปล่าที่มันดูตลก
เป็น อ๋อตอนนี้เหรอ
ตอนนี้
อ๋อเหรอ
ดูตลกเฮฮาในกอง
ไม่ก็เวลาเวลาเวลาที่เราทำงานผ่านไปแล้วไงแล้วเอาเราเรื่องกลับมา
ลง
เอาเรื่องกลับมาเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยมัน
ใช่ใช่
อ้าวแต่
ก็จะเป็นในมุมที่แบบว่าสนุกสนุกใช่
สนุก
อ้าวแล้วก่อนเข้าฉากก็คือเป็นอย่างนี้เหรอ
ไหม
ครับใช่ครับ
อ่าถามพี่อ่ะถ้าเป็นอย่างนี้เหรอแล้วพอหลังแล้วพอเข้าฉาก
ใครเป็นอย่างนี้คุณชี้มาทางดิฉันหมายความว่าไง
ผายมือใช้คำว่าผายมือแล้วกัน หลังฉากหลังฉากก็คือเฮฮาแต่พอเข้าซีนก็คือ
ครับ
ก็
ด่ากัน
ก็คือห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วก็ตุ๊ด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 กันเต็มที่เลย
เฮ้ย
เออพี่มีการสงสัยไหมว่าเขาเป็นไบโพล่าหรือเขาเป็นอะไรกันมาว่าทำไมอยู่ดีอารมณ์สวิตช์ได้แบบฟุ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 บ
คือจะบอกว่ายังไง
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าผู้กำกับดุไง
เอา
เราก็ต้องตั้งใจ
พี่โจพี่โจ
เออ
อ๋อ
พี่โจพูดดู
ใครจะกล้าดุพี่แอน
ไม่ดู
พี่โจไม่ดู
อ่ะภูมิกับเดียวกันปะเนี่ย
คนละเรื่องหรือเปล่า
เรื่องเดียวกันไหมคะ
คนละเรื่องแหละ
เมื่อกี้ม องหน้ากันเลิกลักเลยอ่ะ
ก็ไม่ดูแต่ความเงียบไงในความเงียบในความเงียบของพี่จงเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเกรงใจอุ้ยเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราต้องระมัดระวัง อื
อ๋อ
อ๋อแต่จะมีเขาผู้กำกับจะมีความขรึมครับเพราะว่าพี่เขาไว้หนวดด้วยเนาะแล้วบางที
ม อืม
อ๋อ
เวลาเขาเครียดเขาจะแบบนั่งอย่างนี้แล้ว
เออรู้เลยเหรอ
รู้ครับเปล่าจริงๆเขาแค่คิดว่า
เออ
รู้ละ
ฉากต่อไปถ่ายอะไรก่อน
อืม
คือเขา plan ในหัวแต่เขาไม่
ทำอะไรยังไงดี
ใช่
ใช่
ได้แบบ
ไม่ดูใช่
พูด
อืม
แล้วก็จะมีพี่แอนมาละลุกลุก โฟกัสโฟกัสภูมิกับเกาหนวดละ
อืมคือจริงแอนบอกตัวเองอะ
หาพวกสะกิดลูกอ่ะ
จริงบอกเอาพวกหาพวกหาพวก หัวหน้าเด็กค่ะตกลง
อืม
character เราเป็นยังไงพี่
ครับผม
character เราเป็นยังไง
ครับ
ไปแล้วไปแล้ว
พูดไปแล้วพี่
พิธีกรพูดไปแล้ว
เอาพูดไปแล้วเหรอพูด
พูดไปแล้ว
ใช่
แล้วไป
พิธีกรพูดไปแล้วคนแรกเลยครับ
เออโอเคได้ได้ได้โอเค
เออ
ครับ
จบ
อ่ะ อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากละครเรื่องนี้เพราะว่าเป็นละครเปิดต้นปีเลย
อืมเอาก่อนเลยบ้างเดี๋ยวพี่แย่งพูด
ครับ ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับละครแม่เลี้ยงครับเป็นละครที่แบบครบรสเนาะไม่ว่าจะเป็นเอ่อดราม่าด้วยแล้วก็เอาจริงๆเรื่องนี้มีมีบู๊ด้วยเหมือนกันครับจะมีการแบบฟาดฟันกันระหว่างอ่าทั้งตัวแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงแล้วก็ทั้งพี่เข็มด้วยแล้วจริงๆไม่ใช่แค่พวกเราเนาะยังมีเอ่อตัวละคร อีกหลายตัวละครเลยที่จะมามอบความสุขแล้วก็ความสนุกให้กับทุกคนครับ
อืม
ก็จริงๆแอบไปคิด
เราทำมันดราม่าเพราะมันเป็นละครดราม่า เมียงนิดนึงขึม
จริงๆแล้วอ่ะทุกคนนะไม่ใช่คือจริงๆแล้วหนูว่ามันเป็นละครชีวิตแหละที่ให้เห็น character ของแต่ละตัวละครที่เขาเติบโตมา ในแบบของตัวเองแล้วก็ต่อสู้ชีวิตในแบบของตัวเองก็อยากให้มาเป็นกำลังใจให้ทุกๆตัวละครเลยว่าแต่ละตัวละครอ่ะเขาจะทำเพื่อตัวเองในแบบไหนแล้วก็จะเติบโตไปยังไงค่ะ
อืม อืมอืม
ใช่ใช่
อืม เฮียเฮีย
พี่แอนจะปิดท้ายหรือจะให้ลีน่าปิด
อ๋อให้เรียนค่ะ ให้น้องเลยแล้วแต่ให้น้องเลือกให้น้องเลือก
ได้หมดเลย
ๆอ่ะไม่งั้นไม่งั้นสองคนไม่ต้องเถียงให้ปิดเหมือนตัวละครที่เราเป็นอ่ะ
ได้
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ยากอ่ะ
ยากอ่ะ
อันนี้ไม่ถึงสามหน้ากระดาษอันนี้แค่สี่บรรทัดเอง
พี่หนูถ่ายไปสองปีแล้ว
จบมาเกือบสองปีแล้วนะคะ
อุ้ยมีไลฟ์สดด้วยนะ
เราเป็นนักแสดงเราต้องคิดว่า
พี่ปิ่นอาจจะดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
อ๋อ
เออ
เออเออ
อ่ะ action เอายังไงก่อนเอาแม่ลูกปล่อยฉุบกัน
เอายิงชู
ใครจะปิดก่อน
เร็วๆสิคะคุณแม่
เออ
อืม
อย่าให้ทุกคนต้องเสียเวลาค่ะ
ได้ค่ะละครแม่เลี้ยงนะคะก็เป็นละครที่ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดค่ะเพราะว่าจะมีอะไรที่ลึกลับซับซ้อนมากกว่านั้นนะคะฟาดฟันกันแบบเต็มเหนียวมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะ อี พี แรกคืนนี้นะคะก็อยากจะฝากทุกๆคนไว้ด้วยนะคะขอให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะนักแสดงจากแม่เลี้ยงค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ น้องยังไม่ได้ปิดเลยเดี๋ยว
ไม่ไม่ ปิดเลยค่ะ
ลีน่าอุตส่าห์บอกว่ารอดแล้ว ลีน่าบอก
ค่ะก็เริ่มต้นปีใหม่นี้นะคะก็ฝากละครเรื่องแม่เลี้ยงแล้วก็ฝากตัวละครหนูไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ทำกันบ้านหนักมากมากเลยค่ะยังไงก็ฝากด้วยค่ะ
ค่ะ